ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โพสต์ล่าสุดทิดกาโตะ ยอมรับเกิดจากความคึกคะนอง ขอเลิกเป็นพระนักเทศน์ ให้คำมั่นจะไม่ทิ้ง FC ทิดกาโตะ ขอยุติการเป็นพระนักเทศน์ ขอโทษที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ หลังจากนี้จะเริ่มต้นด้วยบทบาทใหม่ หาเรื่องราวดีๆ มาสร้างรอยยิ้มให้ FC ทุกคน หลังจากจบประเด็นดราม่าของอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังหลวงพี่กาโตะ จากกรณีที่มีคลิปเสียงสุดฉาว หลุดออกมา ว่าได้มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง กับสีกาที่มีนามว่าใบตอง ซึ่งปัจจุบันได้ลาสิกขา และได้ออกมาเคลียร์ และยอมรับสารภาพทุกประเด็นผ่านรายการโหนกระแส เป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดทิดกาโตะได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลวงพี่กาโตะ ขวดสีฟ้า ฝาสีเหลือง ระบุว่า ผมขอยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะด้วยการขาดความยับยั้งชั่งใจ และความคึกคะนองของผม วันนี้ผมต้องขอยุติการเป็นพระนักเทศน์ ผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หลังจากนี้ไป ผมจะหาคอนเทนต์ เรื่องราวดีๆ เรื่องตลกๆ ที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆท่าน ที่ติดตามผม ผมจะไม่ทิ้งแฟนคลับไปไหน ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่รักผมนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไบต์ ทูเดย์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ